อนๆได้ชมนะอ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ชื่อข้าวเจ้านะครับ โอ้ยโอ้ยน่ารักเชียว โอ้ โอ้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยให้กำลังใจติดตามรับ วันนี้ก็พาชมความน่ารักของหมาน้อยนะครับ ที่เลี้ยงที่บ้าน <laughs> นี่ก็ มีสมาชิกสี่ตัวนะครับ ที่ได้ให้เพื่อนๆได้ชมนะอ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ชื่อข้าวเจ้านะครับ โอ้ยโอ้ยน่ารักเชียว อ่ะ ยักกวนยักกวน เดี๋ยวขอก็ดูตัวอ้วนๆหน่อยสิเออ นี่ครับตัวอ้วนๆนะครับอันนี้ ตัวหางกุดนะครับนี่ ตัวดึงโอ้น่ารักเชียวนะครับ ตาหักเท่ นี่ตัวอ้วนกินนมกินงมู นี่ มาแล้ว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  นี่ครับมีมีสี่ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ อันนี้ดูแลโดยน้องพาวนะครับเขาจะเป็นคนจัดการนะครับ เป็นคนจัดการดูแลนะครับน้องหมาเขา อันนี้ก็เป็นป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นเป็นป้า เป็นป้าของพวกหมาพวกนี้ครับ เขาจะคอยดูแลจัดการนะครับ ช่วยนะครับอืม อ่าป๊อปคอร์นนะครับ ก็จะเป็นหมาพันธุ์พื้นบ้านอันนี้ก็ จะมีตัวนั้นผสมหมาพันธุ์ผสมอยู่นิดนึงนะครับ ตัวแปลกกับเพื่อนเลยเนี่ย นี่ก็ ตัวเนี่ยตัวผู้หรือเปล่า มาแล้วนี่มาแล้วนี่ ตัวนี้ก็นั่งนั่ง บ้องเลย อ้าวหาวหาว โอ้ โอ้ อืม สองความน่ารัก ชมเพลินๆครับเพื่อนๆ อืม เขาว่า อันนี้เป็นหมาพันธุ์พื้นบ้านนะครับตัวไป ตัวนี้โอ้ท้องป่องเลย เพิ่งกินอิ่ม อืมอืมท้องป่องเลย เพิ่งกินอิ่มโอ้นะครับ เอามาให้ชมเพลินๆนะครับ ไม่ยาวมากนะครับไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆนะครับ นี่เลยตัวนี้นี่อยากให้เพื่อนๆได้ชมนี่ อ้วนตุ๊บเลยนี่ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย นี่ป้าป๊อปคอร์นเขาก็ช่วยดูแลนะครับลูกหมาทั้งที่ไม่ใช่ลูกนะ เขาเป็นป้านะ นี่นะครับโอ้อากาศเย็นนะครับเขาก็ชอบมานอนกองกัน นี่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยให้กำลังใจติดตามรับชมมองมุมใหม่กับPrasert Th ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการอัปเดตน้องหมาสวัสดีครับ